สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาวิธีการดูข้อมูลผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่กำลังใช้งานหรือออนไลน์อยู่ในระบบกันนะคะ จากเมนูทางซ้ายมือ ให้เราเข้าไปที่เมนูหลัก Network Client จากนั้นเลือก Online Client ระบบจะพาเราไปยังหน้าจอสำหรับดูข้อมูลผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่กำลังใช้งานอยู่กันค่ะ ซึ่งข้อมูลที่แสดงในหน้านี้ เป็นข้อมูลที่อุปกรณ์อินเทอร์เน็ตเกตเวย์ส่งข้อมูลมาอัปเดตที่ Portalista ผ่านโปรโตคอล Radius ตามที่ได้ตั้งค่า Radius Accounting ไว้ที่อุปกรณ์เกตเวย์ค่ะ ซึ่งความถี่ในการอัปเดตข้อมูลในหน้านี้ขึ้นอยู่กับค่า Radius Accounting Interim Interval ที่ได้ตั้งค่าไว้ค่ะ โดยในหน้าจอนี้จะมีองค์ประกอบอยู่ สอง ส่วนหลักๆ ด้วยกันค่ะ คือ field ต่างๆสำหรับค้นหาข้อมูลผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต และตารางแสดงข้อมูลผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่กำลังออนไลน์อยู่ ต่อไปนี้เป็นคำอธิบายสำหรับข้อมูลแต่ละคอลัมน์ ในตารางแสดงข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ หนึ่ง. Username คือชื่อบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ใช้เข้าสู่ระบบค่ะ สอง. MAC address คือหมายเลขเครื่อง Client สาม. Vendor คือชื่อยี่ห้อหรือผู้ผลิตของเครื่อง Client สี่. Platform คือชนิดของแพลตฟอร์มของ Client เช่น Mobile หรือโทรศัพท์มือถือ P C หรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์แท็บเล็ตค่ะ ห้า. Browser คือเว็บเบราว์เซอร์ที่เครื่อง Client ใช้ในการเปิด Captive Portal เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ หก. I P address คือหมายเลข I P address ของเครื่อง Client เจ็ด. Building คือชื่อสถานที่ที่เครื่อง Client นี้ใช้งาน แปด. Policy คือ Network Policy ที่เครื่อง Client นี้ใช้ในการเข้าสู่ระบบ เก้า. N A S คืออุปกรณ์อินเทอร์เน็ตเกตเวย์ที่เครื่อง Client ใช้ในการเข้าสู่ระบบ สิบ. Auth Method หรือ Authentication Method คือวิธีการในการเข้าสู่ระบบ เช่น WebAuthn คือการล็อกอินผ่าน Captive Portal หรือ MAC Authn เป็นการล็อกอินโดยใช้หมายเลขเครื่อง MAC Address ผ่านอุปกรณ์ N A S ที่รองรับฟีเจอร์ MAC Pass-Through สิบเอ็ด. S S I D เป็นชื่อ Wi-Fi หรือชื่อ Network ที่ได้ทำการผูกค่าไว้กับ Captive Portal สิบสาม. Login Code คือรหัส Login Code ที่ใช้ในการเข้าสู่ระบบ เมื่อหน้า Captive Portal ที่เครื่อง Client Login มีการเปิดใช้ฟีเจอร์ Captive Portal สิบสี่. Start คือเวลาเริ่มต้นที่เครื่อง Client Login เข้าสู่ระบบสำเร็จ สิบห้า. Last Seen คือเวลาที่อินเทอร์เน็ตเกตเวย์ส่งแพ็กเกจ Radius Accounting มาอัปเดตข้อมูลการใช้งานของ Client เครื่องนี้ สิบหก ดาวน์โหลด คือปริมาณ traffic ที่เครื่อง Client ดาวน์โหลดข้อมูลในหน่วยเมกะไบต์ สิบเจ็ด อัปโหลด คือปริมาณ traffic ที่เครื่อง Client อัปโหลดข้อมูลในหน่วยเมกะไบต์ สิบแปด Session Time คือระยะเวลาที่เครื่อง Client อยู่ในระบบ โดยต่อไปนี้เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับ field ที่สามารถใช้ในการค้นหาประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเครื่อง Client ย้อนหลังได้ค่ะ หนึ่ง Username คือชื่อบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต สอง MAC Address คือหมายเลขเครื่อง Client สาม ไอ พี Address คือหมายเลข ไอ พี Address สี่ Authentication Type คือวิธีการในการเข้าสู่ระบบ ห้า Building คือสถานที่ที่เครื่อง Client นี้ล็อกอินเข้าสู่ระบบ หก Policy คือชื่อ Network Policy ที่เครื่อง Client นี้ใช้ในการเข้าสู่ระบบ เจ็ด เอ็น เอ เอส คืออุปกรณ์อินเทอร์เน็ตเกตเวย์ที่เครื่อง Client ใช้ในการเข้าสู่ระบบ แปด เอส เอส ไอ ดี คือชื่อ Wi-Fi หรือชื่อ Network ที่อุปกรณ์นี้ใช้เข้าสู่ระบบ